มาครับพี่น้องลงเรือมาจากแหลมฉบัง
ครับ
นะเพื่อมาหาไอ้เสมโดยตรงเลย
ครับ เออ
นี่มาถึงก็กินข้าวก่อน
กินข้าวก่อนเลย
ป๋าออมจัดให้รถค่อยดูกินข้าวก่อนนะ
อ่า ป๋าออมนี่หลายคลิปแล้วนะ
มีทุกคลิปเลย
เออ กินข้าวอย่างเดียวเลยรถรถไม่ได้ปล่อยเลยอ่ะ
เจอหน้าป้าออมบอกมากินข้าวอย่างเดียว
เออมาถึงปุ๊บใครเจอหน้าป๋าออมสั่งข้าวเออ
ฝ่ายดูแลลูกค้า
ตาตามากี่ทางกี่
เออนี่ที่ถ่ายทอดสดด้วย
อ่าถ่ายทอดสดให้ เอฟ ซี ดูอีก โอ้โห สุดยอดอ่า
เออคนนี้แหละล่องเรือสวัสดีครับพี่ชายนะเออมาดูเป็นตัวไหนกระบะ
จากนี้ไหมนะ
ไอ้นี่นะ
ไอ
เครื่องสามพันพอลอย
อีซูซุ ลอยอย่างเดียว
อ๋อสามพันเผาลอย
เอาไปขนทุเรียนเอาแก่ทุเรียนนะเนี่ย
เอาไปขนทุเรียน นะลงเรือมาจากไหนแหลมฉบังป่ะ
ท่าเรืออะไรจะบัง
โอ้ท่าเรือแหลมฉบัง
อืม
ทำทำท่าเรืออยู่
ทำท่าเรืออยู่อ๋อได้ได้ได้นะได้เป็นหนี้แน่นอนครับวันนี้
ไม่นี่นี่นี่เก่าจะหมดแล้วไง
อ๋อนี่เก่าจะหมดแล้ว
อ่า
นี่เก่าจะหมดแล้วเดี๋ยวจะเอานี่ใหม่
อา
โอ้ พอ่นี่นี่มันจะหมดรู้สึกใช้ชีวิตไม่คล่องไม่คล่อง
เออ
เพราะเพราะมันไม่คล่องแล้วไง
เออ
ไม่คล่อง
มัน
รู้สึกว่านอนไม่ค่อยนอนแบบ
เลย
นอนไม่หลับอ่า
มันสบายเกิน
เออ
สบายเกินมันไม่กระสับกระส่ายไง
เออ
โอ้โห
มันมันมันไม่ดิ้นรนไงมันต้อง
เออ
อ่
ดิ้นรน
เออ
า
ไม่งั้นไม่รวย
ไม่รวย
นอนแล้วมันหลับมันหลับไหลมันไม่ดิ้นรนมันไม่กระสับกระส่าย
นอน
มันต้องเป็นหนี้
นอนแล้วไม่กระปี้กระเป๋า
เว้ยเว้ยจะมาเอาพรุ่งนี้ จะวิ่งมาใหม่เอาพรุ่งนี้
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่อีก
มากินข้าว
ลืมบัตรประชาชน
โอ้
นู่นคนจะซื้อรถแต่ลืมบัตรประชาชน
เออ โอ้
ว่าจะซื้อลืมรถลืมบัตรประชาชนมาเดี๋ยววันนี้กินข้าวอิ่มแล้วก็พรุ่งนี้เราก็มากินข้าวใหม่อีก
ครับ มากินอีก แล้วก็ลืมเอาบัตรมาอีก
เออ
ไม่เป็นไรสุดยอด
สุดยอด
อ่าอยู่นี่ไม่ไม่เสียเที่ยวอยู่แล้ว
เอา ไม่หรอกกล้าเติมน้ำมันมากินข้าวก็มา
กล้าเติมน้ำมันกินมากินข้าวก็มา
ค่ะไม่มีที่กินข้าวมากินข้าวที่นี่นะ
เอ
เออ
อ
รถ รถซื้อไหม
ซื้อ
อ๋อ
มาแล้วต้องจัด
ไม่ มากินข้าวรถไม่ต้องซื้อก็ได้ เอา เอา กล้าเติมน้ำมันมาก็มา
กล้าเติมน้ำมันมาบางคนมาจากอีสานบางคนมาจากใต้กล้ามาก็มาทั้งหมู่บ้านกล้าเติมน้ำมันมาก็มา
อืม เออ มาโลด
เออมาเลย
อันข่อยว่าสิเติมน้ำมันสิบล้อพาแขกมากินข้าวอยู่พี่เดี๋ยวไปจ้ะ
เอาจิบรอบมาเลยวะ
เอาสิบล้อมาเลย
จริงเหรอ
เออ
เนี่ยมาอีกวันได้ไหม
ได้ได้ได้โอเคครับขอบคุณพี่ชายพี่สาวมากๆเดี๋ยวมาอีกนะวันนี้ลืมบัตรประชาชนไม่เป็นไร
ได้ได้มาเดี๋ยวมาอีก
อ่า
นะกินข้าวอิ่มหนำสำราญ
พรุ่งนี้เอามาแต่เช้าเลยเนาะแต่เอารถเรามานะ
อืม
หรือว่าดูรถก็ได้เดี๋ยววิ่งไปทำสัญญาให้แกก็ได้
รถเรามาก็ได้
มันมันต้องมาทำเดียว
อ่
อยากมาเอง
อยู่
าอยากมาเอง
ไง อ่า
แล้วแต่
อ๋อ
เออได้ได้
ไม่ ถ้าถ้าจะไปหาเรามันก็ดีเหมือนกัน
มาซื้อสองคันเลย มาเอาสองคันเลยจากแหลมฉบังเพิ่งจะลงเรือมานะอยู่ในทะเลดูไอ้เสมเยอะ <laughs> ดูไอ้เสมเยอะอยากเป็นหนี้
เมาขึ้นนะเลย
มันนอนนอนแล้วมันหลับไหลมันไม่กระสับกระส่ายพอเป็นหนี้แล้วมันรู้สึกตื่นเต้น
อืม
นะอันนี้ก็ นะพี่น้องคิดเห็นเช่นไร อยากเป็นหนี้มาเจอไอ้เสมได้ที่อ่าดีสุดสระแก้วตรงข้ามบิ๊กซีนะครับนะพิมพ์คำว่า
โคตรสุด
อ่าพิมพ์คำว่าโคตรสุดโคตรสุดโคตรสุดก็ไอ้เสมฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยวัยรุ่นจ๋าแก้ว